สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 13 กันยายน 2564 ค่ะ ดูกันในเรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพนะคะ พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ สีมงคลประจำวันนี้วันจันทร์นะคะ ท่านไหนต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์ เราเลือกใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ การงานกับการเงินนะใช้สีเขียวเหมือนกันค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้คือสีแดงนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงสีแดงไว้ก่อน เอาละเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์กันเลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคของคุณค่ะเลข8มาเลขเดียวนะคะ เลข8ค่ะ กระทำการใดๆ เราก็เลือกใช้เลข8เป็นหลัก เรื่องของการงานวันนี้จะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนิดนึงนะคะ คุณก็พยายามทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แล้วกันค่ะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ไม่พอใจในสิ่งที่มันเป็นอยู่ทำงานแล้วก็ไม่มีความสุขหลายๆท่านรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะหรือว่าฉันจะออก หรือว่าเราจะย้ายงานหรือว่าจะยังไงนะคะ แต่จริงๆงานคุณมันก็ยังมีข้อดี ยังคงมีความมั่นคงอยู่นะคะ คือทำต่อไปเรื่อยๆก็ได้ แต่มันเหมือนสภาพจิตใจเราในวันนี้ค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวกับสถานการณ์หลายๆอย่างรอบตัวนะคะ เราตั้งสติให้ดีแล้วก็พยายามทุ่มเทไปก่อนนะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจใดๆเรื่องการงานในวันนี้ เพราะมันเป็นวันที่สุขภาพจิตเราไม่ดี เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดมันก็มี เพราะเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีความสุขอะแต่วันต่อๆไปเราอาจจะมีความสุขแล้วก็มันอาจจะดีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อดทนไปก่อน เรื่องการเงินก็ยังตึงเครียดอยู่นะอาจจะมีปัญหาให้ต้องจัดการนะมีเรื่องต้องเคลียร์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังดูเหมือนกับ ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ เน้นประคองตัวแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีละเปลาะทีละเปลาะนะคะ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสคุณจัดการได้อยู่แล้วล่ะ แต่บางทีก็อดที่จะแบบมีเครียดเล็กน้อยไม่ได้ มันก็จะฝืดๆหน่อยนะคะเงิน ส่วนความรักวันนี้คุณไม่สนใจนะคะสำหรับคนโสด ทำอย่างอื่นดีกว่านะทำงานหรือมันมีเรื่องอื่นที่มันตื่นเต้นมีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการมากกว่า วันนี้ไม่พร้อมสำหรับเรื่องความรักจริงๆค่ะแล้วไม่สนใจด้วย บางทีอาจจะมีคนมาคุยนะ แต่ว่าเรายังไม่พร้อมเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะวันนี้ วันในเรื่องของความรักของคนมีคู่มีแฟนนะคะ อาจจะ ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้อยู่ในสถานะที่เอาอกเอาใจนะคะ วันนี้ต่างคนต่างก็มีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการก็ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกัน อย่ากดดัน อย่าจู้จี้จุกจิกกันขอให้คิดไว้ว่าวันนี้เรายุ่งแฟนเราก็ยุ่งก็เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นพยายามเข้าใจนะอย่าไปแบบว่าไป เธอทำอะไรเธอทำไมไม่หนุ่งอย่างง้นอย่างนี้เราไม่ทำดีกว่านะคะวันนี้เราเงียบๆนิ่งๆก็พยายามเข้าใจกันจะดีที่สุดค่ะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงดีค่ะสบายกายสบายใจนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของสุขภาพนะคะอยากแนะนำให้ดูแลสุขภาพจิตดีๆเมื่อคุณสบายใจเมื่อคุณผ่อนคลายนะคะสภาพร่างกายทุกอย่างมันก็ดีตามไปด้วยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์772ค่ะ772ในส่วนของการงานวันนี้ไอเดียเยอะโปรเจกต์เยอะอาจจะทำให้คนเกิดวันจันทร์ไม่ค่อยมีสมาธิในเรื่องของการงานคือความคิดสร้างสรรค์ของคุณวันนี้เลิศมากอุ้ยอันนั้นก็ทำถ้าทำมันเนี่ยแบบนี้นะมันต้องดีแบบนี้ต้องดีแน่ๆนะแต่ไม่ได้ลงมือจริงจังสักอย่างหรอกมันยังอยู่ในหัวมันยังอยู่ในความคิดยังไม่สามารถที่จะลงมืออย่างจริงจังดังนั้นสิ่งที่ต้องทำในวันนี้คือ คิดอะไรได้นะคะจดไว้ก่อนนะจดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยววันต่อๆไปค่อยว่ากันวันนี้มีงานอะไรต้องทำที่ต้องทำให้สำเร็จนะคะ <laughs> งานในหน้าที่ก็ทำไปก่อนวันนี้ค่อนข้างไม่มีสมาธิเพราะว่าจิตใจฟุ้งซ่านกับโปรเจกต์อื่นๆของคุณนะคะเดี๋ยวงานจะเสียหายหรืองานจะไม่ทันเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งสมาธิให้ดีค่ะ การเงินยังต้องเหนื่อยอยู่นะคะยังต้องทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะให้เงินพอใช้เพื่อที่จะให้เงินตามเป้าหมายเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่สบายเลยเรื่องการเงินนะคะทุ่มเทต่อไปนะคะ คือบางทีเวลาสมมติคุณรอข่าวเรื่องเงินเงินทองทองอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ต้องพยายามที่จะติดตามแบบเชิงรุกนะคะติดตามแบบเชิงรุกนั่งรอเฉยๆไม่ได้นะคะต้องทำอะไรสักอย่างค่ะ ในเรื่องของความรักไม่โดดเด่นค่ะวันนี้คนโสดไม่สนใจใครคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมีเรื่องต้องคิดคุณมีเรื่องต้องทำคุณไม่อยากที่จะให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกดีๆกับใครเข้ามาทำให้แบบว่าคุณวุ่นวายใจปิดหูปิดตาไม่สนใจอะไรค่ะวันนี้ คนมีแฟนนะคะคนมีแฟนมีคู่อาจจะมีปัญหาจุกจิกนะคะเรื่องแบบปัญหาแบบทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆปัญหาลิ้นกับฟันนะคะต้องปล่อยวางค่ะอย่าไปเก็บมาใส่ใจมันอาจจะมีความไม่พอใจกันบ้างมีความรู้สึกเหมือนกับทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ปล่อยวาง หรือบางท่านจะมีปัญหาในลักษณะที่ แฟนทำไมแฟนไม่ตอบข้อความไม่อ่านไลน์ไม่นู่นไม่นี่ปล่อยเขาไปก่อนนะคะวันนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารกันเหมือนกันแต่มันเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อยไม่ต้องเอามาเป็นอารมณ์นะคะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันค่ะ สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคือบางทีการทำงานเยอะเกินไปทำงานหลายอย่างมากเกินไปนะอาจจะทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพได้นะคะหรือบางทีขาดความไม่ระมัดระวังค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะเป็นเรื่องของขานะคะเรื่องของขาเข่าข้อเท้าพวกนี้นะคะหรือบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องต้นคอด้วยก็ได้ก็พยายามที่จะระมัดระวังตัวเองให้ดีนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ มา2ใบนะคะ เลขนำโชคของคุณ2621 2621ค่ะ เรื่องการงานวันนี้สบายๆชิลๆนะคะทำงานอย่างมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันดูราบรื่นนะคะท่านไหนที่ทำงานอิสระนะเป็นฟรีแลนซ์หรือทำงานทางศิลปะหรือทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะวันนี้คุณจะโดดเด่นมากความคิดคุณแบบว่าโดดเด่นแล้วก็จะได้รับการยอมรับด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีแล้วก็สำเร็จนะสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมให้คือความอืดๆเอื่อยๆเล็กน้อย <laughs> คือคุณจะเน้นใช้ความคิดอะไม่เน้นใช้พลังกายนะคะใช้พลังใจพลังลางสังหรณ์พลังความคิดต้องบอกว่าวันนี้นะความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นสุดๆทำอะไรก็มีโอกาสสำเร็จและความคิดดีมากอย่าปล่อยทิ้งนะคะคิดอะไรได้หรือมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำแบบนี้น่าจะดีนะคะขอให้เชื่อตรงนั้นนะจดไว้แล้วก็พยายามลงมือทำจริงจังนะคะขยันมากขึ้นให้มากกว่าเดิมหน่อย เรื่องการเงินนะคะยังไปได้ดีอยู่นะคะนะงานสำเร็จเงินก็มาตามนัดค่ะหรือบางท่านเงินอาจจะล่าช้าบ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งดีๆแล้วก็คุณเองคุณสามารถประคับประคองให้ผ่านไปได้การเงินแม่หมอยังมองว่าความสำเร็จของงานนำมาซึ่งเงินตามที่คุณคาดหมายไว้นะคะ เรื่องความรักก็ดีเช่นเดียวกันค่ะมันเป็นวันของความสุขคนโสดนะคะอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะมีการเริ่มต้นพูดคุยแต่คุณยังไม่จริงจังหรอกคุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้มันดีละนะคะคุณตั้งเป้าหมายในเรื่องของการงานว่าเป้าหมายในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองรู้สึกว่ามันก็มีกรอบที่คุณรู้สึกยังไม่อยากให้ใครมาทำลายกรอบนี้เราก็จะอยู่ตรงนี้ <laughs> ฉันมีความสุขดีแล้วคุยก็คุยแบบยั้งๆนะคะอาจจะมองเป้าหมายเรื่องอื่นมากกว่าคนที่มีแฟนแล้วดีค่ะนะอาจจะมีการพูดคุยตกลงกันในเรื่องของอนาคตวางแผนอนาคตนะคะบางท่าน ย้ายมาอยู่ด้วยกันบางท่านวางแผนมีบุตรมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ดีมากความรัก สุขภาพนะคะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของการกินการอยู่การทำงานการนอนหลับพักผ่อนนะคะตอนนี้มันยังไม่ลงตัวมันยังไม่สมดุลนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังต้องพยายามประคับประคองเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นนะพยายามจัดสมดุลในการใช้ชีวิตของเราให้ดีแล้วสุขภาพเราก็จะดีตามไปด้วยนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันพุธค่ะ0918 0918 การงานสบายๆนะคะวันนี้อยากที่จะแนะนำว่าคุณเน้นที่ฉันสบายใจที่จะทำอะไรฉันก็จะทำฉันไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำนะคะมันออกแนวนี้มากกว่าและตัวคุณเองนะอาจจะมีความคิดมีไอเดียที่ดีมากๆนะคะแล้วอาจจะมีการตัดสินใจคือถ้าคุณต้องตัดสินใจเรื่องการงานวันนี้ต้องเน้นที่ความละเอียดรอบคอบให้มากกว่าเดิมนะคะมีแนวโน้มว่าหนึ่งคุณจะประมาทขาดความรอบคอบตัดสินใจเร็วเกินไป นะคะเพราะคิดน้อย <laughs> ไม่ค่อยคิดเยอะนะคะอาจจะเกิดความผิดพลาดเสียหายได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเน้นที่ความละเอียดรอบคอบแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องการงานนะคะในส่วนของการเงินเครียดนะไม่ค่อยสบายใจเรื่องการเงินนะวันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังและทำให้คุณกังวลใจไปถึงอนาคต ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากจนเกินไปด้วยแล้วก็คิดในแง่ลบเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเงินทองทองวันนี้ประคองตัวไปก่อนแล้วก็พยายามที่จะ อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องอนาคตเดี๋ยวให้ค่อยๆให้มันผ่านวันนี้ไปก่อนต้องบอกว่าวันนี้สภาพจิตใจแย่ในเรื่องการเงินเพราะไม่มั่นใจว่าอนาคตมันจะยังดีอยู่ไหมจะเอาเงินตรงไหนมาจ่ายตรงนู้นตรงนี้นะคะไม่ใช่วันที่เหมาะสำหรับคิดหรือวางแผนอะไรปล่อยวางนะประคับประคองวันนี้ไปก่อนเดี๋ยววันที่เราเข้มแข็งหรือวันที่จิตใจเรามั่นคงมากกว่านี้ค่อยวางแผนนะคะ เรื่องความรักก็ไม่สบายใจคนโสดนะคะ กลัวนะบางคนนะโสดที่ไม่มีคนคุยก็รู้สึกเหงา นะอยากมีใครสักคนนะคะรู้สึกว่าตัวเองเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างบางท่านมีคนคุยแต่ก็กลัวที่จะสานสัมพันธ์มันจะออกแนวลักษณะนี้นะคะพอวันที่อ่อนไหวไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนจะเป็นโสดแบบไหนก็อ่อนไหวไปทั้งหมดนะมันเป็นวันของความไม่สบายใจบางท่านอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็จะดูเหมือนกับฉันจะบอกเขาดีไหมหรือมันจะยังไงนะบอกแล้วผิดหวังจะทำยังไงถ้าไม่บอกฉันก็ทนมานานแล้วอุ้ยมันเป็นวันที่ไม่ต้องไปทำอะไรแค่พยายามที่จะเอาตัวรอดนะคะหาอะไรสนุกสนุกทำหาเรื่องดีๆเข้ามาในตัวเองนะคะเพราะวันนี้ไม่เหมาะสำหรับคิดเรื่องความรักเลยเพราะว่าไม่ว่าคุณจะคิดไปในแง่มุมไหนคุณก็จะไม่สบายใจนะคะหาความสบายใจใส่ตัวก่อนนะคะลดความคาดหวังเราลง คนมีแฟนมีคู่ก็เช่นเดียวกันคิดมากคิดเยอะนะอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจเอ๊ะทำไมแฟนทำแบบนี้นะเขาจะเลิกกับเราไหมเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าเอ๊ะเราจะรอดไหมเนี่ยจะคบกันไปต่อได้ยังไงโอ้ยมันสารพัดเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องหาความสุขใส่ตัวพยายามมองหาแง่มุมที่มันเป็นบวก แง่มุมที่จะทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นในเรื่องของความรักคุณอาจจะมีความหวาดระแวงว่าแฟนไปอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ เรางดคิดในเรื่องแบบนั้นก่อนเพราะมันมีแนวโน้มว่าคุณจะคิดให้มันรุนแรงเกินจริงไปหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวปัญหาจริงๆอาจจะเกิดขึ้นแค่50แต่ของคุณเนี่ยทะลุ100ไปแล้วคุณรู้สึกว่ามันต้องเลิกแน่ๆมันต้องไปไม่ไหวอะไรแบบนี้นะวันนี้เป็นวันอ่อนไหวอ่อนแอเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการคิดในแง่มุมที่เป็นลบนะคะพยายามมองหามุมบวกไว้ ยังดีสุขภาพดีนะคะแข็งแรงคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะก็มีคนดูแลแล้วก็จะหายไปเร็วๆนี้นะคะ ได้รับการรักษาที่ดีกำลังใจดีนะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ 1714 1714 การงานนะคะวันนี้วุ่นวายใจนะวุ่นวายอารมณ์คือบางทีคุณใจร้อนวันนี้คุณใจร้อนหลายสิ่งหลายอย่างก็ มันเหมือนกับมันไม่ค่อยราบรื่นทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจยังไงมันต้องบุกต้องรุกต้องลุยนะคะในขณะเดียวกันคนรอบข้างเอ้ยใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณสักอย่างนะโอกาสที่จะมีเรื่องที่จะต้องมาโวยวายมามีปากเสียงกันมาทะเลาะกันเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใจเย็นๆลดความคาดหวังแล้วก็พยายามที่จะ ทำงานให้มันราบรื่นแล้วก็ปัญหาน้อยที่สุดนะคะใจเย็นๆเนาะ ในส่วนการเงินนะคะนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะคะวันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอาจจะต้องมีการซ่อมแซมหรือปรับปรุงส่วนใดส่วนหนึ่งที่ต้องใช้เงินเยอะไปนิดนึงนะคะแต่ว่ามันก็มีใช้มีจ่ายแหละคุณมีจ่ายอยู่แล้วนะในขณะเดียวกันนะคะข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองก็อาจจะเข้ามาด้วยตัวเงินอาจจะยังมาไม่ถึงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูมีความหวังมันดูมีอนาคตคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณสบายใจเรื่องการเงินนะคะ ส่วนความรักคนโสดยังไม่นิ่งนะคะนะอาจจะมีคนคุยหรือยังไงก็ตามแต่มันยังอยู่ในสถานะเพื่อน นะคนที่แบบว่าไม่มีคนคุยหรอกแม่หมอไม่มีคนคุยนานแล้วนะคุณอาจจะต้องคุยกับเพื่อนเยอะหน่อยนะคะเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีคนเยอะๆนะคะมีพวกเพื่อนฝูงก็จะมีเพื่อนของเพื่อนแนะนำกันเข้ามาอะไรแบบเนี้ยนะคะช่วงยุคโควิดอาจจะเป็นในทางโซเชียลนะคะกลุ่มเพื่อนกลุ่มมัธยมกลุ่มเพื่อนมหาลัยอะไรแบบเนี้ยนะคะก็จะมาทางนั้นแหละเนาะ แต่ยังเป็นได้แค่เพื่อนนะคะยังไม่นิ่งยังไม่เจอถูกใจ คนมีแฟนมีคู่เนี่ยต้องควบคุมอารมณ์ดีๆค่ะบางทีคุณสองคนนะคะข้อดีข้อเสียของแต่ละคนนะคะมันยังต้องเรียนรู้กันต่อไปอีกนะคะอนาคตยังไม่แน่นอนนะยังต้องปรับตัวเข้าหากันนะพยายามที่จะอลุ่มอล่วยนะคะเน้นที่การประนีประนอมนะคะสิ่งไหนอภัยได้ก็อภัยนะคะให้ยอมรับว่าอ๋อเราก็มีข้อเสียของเราแฟนเราก็มีข้อเสียของเขานะคะซึ่งต้องรับกันให้ได้แล้วก็ค่อยปรับกันนะคะ สุขภาพนะคะยังถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงคุณเริ่มจะรักตัวเองมากขึ้นละนะเริ่มวางแผนการกินการอยู่การออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะคะทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะลงตัวนะเจ็บไข้ได้ป่วยก็เดี๋ยวจะค่อยๆฟื้นตัวนะคะก็จะหายเร็วๆนี้ค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ 1135 1135 วันนี้ดวงงานดีและโดดเด่นมากนะคะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเรื่องของการงานเข้ามา โอกาสใหม่นะคะ ช่องทางใหม่ๆในเรื่องการงานขอให้ตอบรับโอกาสนั้น วันนี้มีโชคเรื่องงานมากเป็นพิเศษนะคะ สิ่งดีๆที่จะทำให้คุณมีเงินมีทองไปในอนาคตนะขอให้ตอบรับโอกาสใหม่ๆด้วยนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ มีข่าวดีๆเข้ามาค่ะ เรื่องงานวันนี้เรียกได้ว่าไม่ว่าอะไรก็ดีหมดเลยนะคะส่วนการเงินนะ ค่าใช้จ่ายจะเยอะไปนิดนึง วันนี้อาจจะต้องมีเงินออกเยอะ ซึ่งรายจ่ายพวกนี้คุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าต้องจ่ายนะ บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของไปตัดบัตรนู่นบัตรนี่ หรือต้องจ่ายอะไรแบบเป็นเงินก้อนออกไปนะคะ ซึ่งรู้อยู่แล้ว แต่ว่าบางทีอาจจะทำให้เราแบบ กังวลใจเล็กๆนะ <laughs> กังวลใจเล็กๆว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไง จะได้ไหมนะคะ อนาคตจะเป็นยังไงนะ อดที่จะเครียดไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่าตัวเองต้องจ่ายนะคะหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวังก็ต้องวางแผนสำรองเรื่องเงินเงินทองทองไว้ด้วยค่ะ ความรักยังวุ่นวายอยู่นะคนโสดก็บางทีก็มีคนอยากจะคุยกับคุณหรือคุณอยากจะคุยกับใคร แต่วันนี้เรื่องงานจะมาเป็นสิ่งที่รบกวนนะคะ คือบางทีอยากจะคุยนะเอาเห็นข้อความมาแล้วอยากจะตอบอ้าวงานเข้ามางานเยอะงานยุ่งมันก็เลยวุ่นวายกับเรื่องอื่นมากกว่านะความรักก็ไม่คืบหน้าไปไหนนะคะ คนที่มีแฟนมีคู่ต้องระมัดระวังความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ความขัดแย้งนะคะ ด้วยปัญหาจุกจิกมันเป็นวันของอุปสรรค มันเป็นวันที่ พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะ ไม่พอใจกัน <laughs> อาจจะมี ต่อปากต่อคำ มีทะเลาะบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ปล่อยวางได้ก็ต้องปล่อยวางนะคะ ขอให้ถือว่าวันนี้ถ้าเราไม่ทะเลาะกับแฟนมันก็จะมีความสุขมากขึ้นนะมันเป็นเรื่องจุกจิกนะคะ ไม่ต้องเอามาเป็นอารมณ์นะคะ แล้วก็ต้องไม่ต้องพยายามที่จะเอาชนะกัน มันหนูมันพีเราก็รู้ว่าแฟนเราพูดไม่ถูก แฟนเราทำไม่ถูก เราก็อยากที่จะไปแบบว่าเธอทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมเธออะไรอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยๆไปก่อนนะคะ ไม่ทะเลาะจะมีความสุขกว่า สุขภาพยังดีนะคะ แข็งแรงดี วันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ มันเหมือนกับว่าวันนี้ซื้อยาวิตามิน วันนี้จ่ายค่ายาค่าหมอค่านู่นค่านี่นะคะ แต่ก็เพื่อการดูแลสุขภาพที่ดีในอนาคตนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์ค่ะ 1210 1210 การงานค่อนข้างนิ่งนะคะ วันนี้ต้องปล่อยวาง ในขณะเดียวกัน อยากทำอะไรก็อาจจะไม่ได้ทำนะ คาดหวังว่าอันนี้คงจะคืบหน้าไปแบบนั้น มันก็ไม่เป็นแบบที่เราคิด วันนี้อาจจะเป็นวันที่เหมาะสำหรับการประเมินงานของเราใหม่นะคะ ทบทวนแผนงาน ทบทวนรูปแบบการทำงาน แม้กระทั่งทบทวนแนวคิดว่าเรามาทางนี้ถูกต้องไหม เราทำแบบนี้โอเคหรือเปล่า เอ๊ะ หรือถ้าปรับเป็นแบบนี้แบบนี้มันจะดีขึ้นไหมนะคะ มันเป็นวันที่ไม่ควรอยู่เฉย ไม่ควรยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ควรจะปรับปรุงเพื่อให้มัน เพื่อให้มันแบบว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้ดีมากกว่าเดิมนะคะขอให้คุณคิดว่ามันนิ่งเพราะคุณทำในสิ่งเดิมๆคุณคิดแบบเดิมๆคุณไม่คิดอะไรที่มันนอกกรอบหรือไม่ได้คิดอะไรที่มันแปลกใหม่นะคะลองดูนะคะนะทีนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยดีที่มีปัญหามาก็จะดีขึ้นแล้วนะคะเริ่มมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาเริ่มมีเรื่องของการเงินที่เหมือนกับเรารู้ว่าเฮ้ยต่อไปเงินฉันจะดีแล้วนะคะมันออกแนวนั้นมากกว่าหรือจะมีเงินเกี่ยวกับในเรื่องของ ความสามารถส่วนตัวของคุณนะคะได้ค่าลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นนะคะเงินจากความรู้ความสามารถถือว่าทุกอย่างดีมากแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เคยเจอมาที่เคยแบบว่าต้องวุ่นวายแก้ไขนะมันจะเริ่มไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะถือว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนเริ่มปรับเรื่องการเงินนะ เหมือนกับว่าบางทีโชคลาภก็เริ่มจะเข้ามาแล้วนะคะโชคชะตาก็เข้าทางเราแล้วนะคะที่ลำบากมาก็จะสบายสักทีมันจะออกแนวนั้น ส่วนเรื่องความรักยังนิ่งๆค่ะคนโสดก็ ยังอยู่นิ่งๆอยู่กับการทำงานอยู่กับการหาเงินนะคะ คือสร้างความมั่นคงให้ตัวเองมากกว่านะคะไม่มีความคืบหน้าอะไร คนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วความสัมพันธ์ก็นิ่งนะต่างคนต่างทำมาหากินมันเหมือนกับเป็นวันที่เราไม่ได้สนใจเรื่องความรักแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปผลักดันให้มันไปในทิศทางไหนได้ก็ได้แต่อยู่นิ่งๆเฉยๆแบบเนี้ยนะคะพยายามเข้าอกเข้าใจกันต่อไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งกายและใจนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีคนดูแลมีคนดูแลใกล้ชิดกำลังใจดีแล้วก็จะหายเร็วๆนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะดวงประจำวันจันทร์ที่ 13 กันยายน 2564 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ